ปกป้องผิวได้ยาวนานนะคะไม่ต้องทาซ้ำแต่ว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะ บางครั้งเนี่ยมันไม่พอนะ ยังไม่สามารถสร้างเกราะป้องกันผิวได้แบบที่ใช้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะกับ activity ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากห้องเรียนความงามค่ะ หลังจากที่คลิปเมื่อกี้เนี่ยพี่ปุ๊กพูดถึงเรื่อง whitening หรือเรื่องเกี่ยวกับ melanocyte ไปแล้วนะคะ การยืนอยู่ตรงนี้นานๆสักพักหนึ่งพี่ปุ๊กก็เริ่มรู้สึกจะร้อนแล้วล่ะค่ะทำให้พี่ปุ๊กเนี่ยนะคิดถึงอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึง เพื่อที่เราจะได้มีผิวที่ดูขาวใสกระจ่าง แล้วก็ปกป้องของผิวของเราเนี่ยให้ดูอ่อนเยาว์ไปนานๆ ก็คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกกันแดดทั้งหลายนะคะ ฉะนั้นในผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะจะมีกันแดดอยู่2รูปแบบพวกเรารู้ไหมคะกันแดดเนี่ยนะจะมีกันแดดที่ใช้ในเมืองนะคะ ก็จะเป็นหลอดเล็กๆ แบบลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่ากันแดดที่ใช้ในเมืองหรือใช้ชีวิตในเมือง หรือไปทำงานออกไปทำงานนะคะ หรืออาจจะไปช้อปปิ้งในเมืองนะคะ กับอีกกันแดดอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นกันแดดที่เราอาจจะสามารถหาซื้อได้เลยทั่วไปมี SPF สูงๆขวดโตๆนิดนึงนะคะ ผลิตภัณฑ์2อย่างเนี่ยเขาแตกต่างกันนะกันแดดแบบนี้ค่ะเขาเอาไว้สำหรับใช้ในเมืองนะคะถ้ายังไงล่ะเขาจากการวิจัยเนี่ยเขาพบว่า เวลาที่ผิวเราเนี่ยนะคะโดนแดดเนี่ย ผิวเนี่ยจะเหมือนรับรู้ได้ว่า เราเนี่ยจะโดนแดดแล้วนะเราจะปกป้องตัวเองเพราะว่าถูกทำร้ายแล้วนะจะต้องผ่านไปอย่างน้อย5นาทีค่ะถึงจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองได้ นะแต่ด้วยความที่ชีวิตเมืองเราอะค่ะเราจะมีตึกรามบ้านช่องอยู่เยอะมีต้นไม้มีร่มร้านอาหารมีอะไรหลายๆอย่างที่มันจะมีเฉดหรือเงาที่ทำให้เวลาที่เราเดินผ่านสมมติว่าเราไปเดินไปทานข้าวนะคะเราอาจจะรู้สึกได้ว่ามันร้อนมากเลยแต่ความเป็นจริงรู้ไหมคะว่าผิวเราเนี่ยโดนแดดหรือถูกทำร้ายจากแสงแดดเนี่ยไม่ถึง5นาทีเลยฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยเขายังรับรู้ไม่ได้เลยค่ะว่าเขาถูกทำร้ายแล้วฉะนั้นเขายังไม่กล้ายังไม่สามารถสร้างเกราะป้องกันผิวได้ ฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์กันแดดสำหรับชีวิตเมืองเนี่ยนะคะเขาจะทำหน้าที่ก็คือว่าเขาจะออกแบบมาสำหรับชีวิตเมืองเลยคือข้อที่1ก็จะสามารถปกป้องผิวได้เลยทันทีนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะเขาจะปกป้องผิวได้ยาวนานนะคะไม่ต้องทาซ้ำแล้วก็ไม่ทำให้เมคอัพของเราเหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ทำให้เราสวยตลอดทั้งวันด้วยนะคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์สำหรับในเมืองแต่สำหรับวันนี้ค่ะที่เราออกมาในแดดแบบนี้เราออกมาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวทะเลหรอกเราอาจจะไปเดินตามสถานที่สำคัญต่างๆหรือเราอยู่ในกลางแจ้งนานนะคะบอกให้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะบางครั้งเนี่ยมันไม่พอนะเราอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกันแดดจริงๆจังๆนะคะแต่กันแดดจริงๆจังๆเนี่ยมันก็จะมี ข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือว่ามันอาจจะมีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเนื้อมันอาจจะหนัก แต่ว่ามันสามารถที่จะปกป้องเราได้ดีกว่า แต่ประเด็นก็คือวันนี้ค่ะกันแดดลักษณะแบบนี้นะคะ ก็มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบที่เป็นพัฟเองนะเป็นแบบแป้งพัฟเลยทาเสร็จนะมีสีเนียนเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบามากๆนะคะ ที่สามารถที่จะปกป้องผิวจากแสงแดดที่แรงๆได้ แล้วก็นานๆได้ด้วยนะคะแต่ว่ากันแดดในลักษณะแบบนี้นะคะเขาจะมีจุดอ่อนเขานิดนึงค่ะ ก็คือว่าถ้าเราใช้เขาสำหรับในการเล่นกีฬาทางน้ำอะไรแบบนี้นะคะ หรือที่ที่มีเหงื่อเยอะๆ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือว่าข้อที่1ค่ะ เราจะต้องทาเขาก่อนล่วงหน้านะคะ เพื่อจะให้เขาทำหน้าที่ร่วมกันสร้างเกราะป้องกันผิว แล้วอย่างที่2ค่ะ เมื่อผ่านเวลาไปแล้วอะค่ะ เราควรจะต้อง ทาซ้ำโดยการที่จะซับหน้าซับตัวให้แห้ง แล้วก็ทาซ้ำแล้วก็รอเวลาสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้เขาทำหน้าที่ของเขาก่อนเราถึงจะไปออกแดด ฉะนั้นอยู่ดีๆพอเราทาจบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปออกแดดเลย เราไปว่ายน้ำเราไปเล่นน้ำเลยไม่ได้นะคะ เป็นเพราะว่าน้ำเนี่ยจะละลายเขาทิ้งออกไปหมดเลย แล้วมันก็จะไม่ทำหน้าที่ ฉะนั้นมันก็จะมีคำถามมาบอกพี่ปุ๊กเสมอว่าพี่ปุ๊กคะเนี่ยหนูทากันแดดเยอะมากเลยนะ แต่สุดท้ายหนูไปเที่ยวทะเลมากลับมาหนูก็ยังดำนะคะ เป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ทำตามกติกาของกันแดดนั่นเอง แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ กันแดดที่มี SPF แต่ละ SPF เนี่ยจะมีช่วงเวลาด้วยนะคะ ถ้ายิ่ง SPF นานหน่อย ก็จะมีช่วงเวลานานหน่อย อาจจะสัก 2-3 ชั่วโมง แต่สุดท้ายเราก็ต้องทาใหม่อยู่ดีค่ะ จะแตกต่างกับกันแดดที่เป็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเลือกกันแดดที่ใช้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะกับ activity ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย